มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี กินหยังดี กินอิหยังก็ได้ที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็น โอ้ย ก็มีน้ำยาป่าที่ว่าเฮ็ดไว้นั่นล่ะพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องนะคะ ก็เหลือเนาะ เราก็เลยเอออะ ใส่ปลาแดกไปเพิ่ม ปรุงรสเพิ่ม ใส่ผงนัวเหยาะๆ แล้วก็ เอ่อ บอกไหนแน่ก่อนเพิ่งตื่น โอ้ย ฉันก็พาก เอาไหนอะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ ให้อุ่นให้มันร้อนๆแล้วก็ใส่ผัก อันอิหยังก่อผักตั้งฉ่ายบ่เขาเอิ้นนั่นล่ะ แล้วที่สำคัญนะคะสาวขอนแก่นกินเผ็ดกินหยังสาวขอนแก่นก็กินคลอโรฟิลล์ค่ะดีท็อกซ์ร่างกายนะคะ ดื่มตอนกลางคืนตื่นเช้ามานะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแน่นอนสาวขอนแก่นบ่ได้ขายนะคะ แต่ว่าสาวขอนแก่นเป็น TikTok นายหน้านะคะ ทุกคนสามารถกดสั่งได้ที่เนี่ยสายมือของเลยนะคะ คือก็อันสงสัยบ่ว่า TikTok นายหน้าคือหยังก็คือแบบว่าเฮาก็ได้เปอร์เซ็นต์เวลามีคนสั่งของค่ะพี่น้องเนาะถ้าใครต้องการก็กดได้เลยนะคะ โอเค understand โอเค หิวก็กินบ่หิวก็ต้องกิน กินหยังก็ได้ที่มีผักอ่ะแซ่บอยู่เด้เอาเบิดบ่บอกว่าเลยว่าบ่เบิดค่ะ <laughs>